ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณครูวันนี้นะคะ จะมาสาธิต สอนเรื่องแกนสมมาตรที่คุณครูให้ดูคลิปแรกไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะมาเฉลยแบบฝึกหัดอันนี้ ตอนนี้คุณครูตัดไปแล้วนะคะ ท่อนหนึ่งนี่ ท่อนแรก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปต่อไปนี้มีแกนสมมาตรอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากรูปแรกนี่พอดีครูตัดมา แกนสมมาตรคือแกนที่ ทำให้รูปเนี่ย สามารถพับกันสนิทพูดง่ายๆ เนี่ยถ้าเราพับรูปแล้ว รูปมันทับกันสนิท แสดงว่าแกนนี้เป็นแกนอะไรคะ แกนสมมาตรนั่นเองเดี๋ยวคุณครูใช้ดินสอขีดก่อนนะคะแป๊บนึง แกนสมมาตรที่หนึ่ง เราเรียกเส้นนี้ว่า แกนสมมาตร มีด้านไหนอีกไหม มีด้านนี้ด้วยพับกันสนิท พับกันสนิท เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกเส้นนี้ว่าแกนสมมาตรนะคะ ง่ายนี่ก็คือแกนสมมาตรเหมือนกัน มีกี่แกนคะ มี2แกน พับตรงอื่นอีกได้ไหม ตรงนี้เป็นแกนสมมาตรไหม ถ้าทับกันไม่สนิท อย่างเงี้ยทับไม่สนิท อย่างนี้คือทับไม่สนิท ก็แสดงว่าไม่ใช่แกนสมมาตร แกนสมมาตรคือแกนที่ทับกันสนิทได้1ได้2เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ จริงๆมันก็ไม่เชิงสี่เหลี่ยมหรอก เพราะตรงนี้มันโค้งใช่ไหม รูปนี้ ก็จะมีแกนสมมาตรแค่2แกนเท่านั้น โอเค รูปต่อมา นี่รูป อะไรเนี่ย เหมือนตัวที่มันแบบยิ้มงุบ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 ตัวงับงับใช่ไหมที่อยู่ในเกมรูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกน เราก็ลองพับดู ถ้าเด็กๆตัดไม่ได้ เด็กๆต้องใช้จินตนาการนะคะ แล้วก็พับปุ๊บ ได้กี่แกนคะ ได้แค่แกนเดียว เห็นไหมคะ ขีดเส้นก่อน ตึ๊บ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  เห็นไหมคะ ถามว่าพับด้านอื่นแนวอื่นได้อีกไหม ไม่ได้แล้วนะ มันไม่มีตรงไหนพับแล้วทับกันสนิทเนี่ย เห็นไหมเหลือขอบ เหลือนู่น เหลือนี่ เหลือพื้นที่อยู่ เพราะฉะนั้นรูปนี้ก็จะมีแกนสมมาตรแค่1แกน รูปต่อมาคือรูป ในแบบฝึกหัดหนูก็จะเป็นรูป กี่เหลี่ยมคะนับ 1 2 3 4 5 6 6เหลี่ยม รูปหกเหลี่ยม เด็กๆได้แกนสมมาตรกี่แกนคะ เริ่มจากแกนอันนี้ก่อน พับแล้วให้มันทับกันสนิท 1 เห็นไหมคะ 1มีอะไรอีก 2ดูออกไหมเดี๋ยวทำแกนที่1ก่อนดีกว่า 1ลูกเล็กนิดนึงนะ ต่อมา ทับกันสนิทไหม ทับกันสนิทครูอาจจะตัดไม่ดีเองนะคะแต่จริงๆคือมันทับกันสนิท2ละ ต่อมามีอีกไหมคะ มีอีกไหมดูออกไหม ต่อมาก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ3 3นะคะ1 2 3ได้3แล้วหมดหรือยัง ยังไม่หมดนะ มีใครดูออกไหม นี่ไงเส้นนี้อยู่ตรงกลางเดี๋ยวครูลองขีดดูก่อน แล้วเด็กๆตอบครูว่าจริงๆมันทับกันสนิทไหม มาแล้วลูกสาวป่วนแล้วมาแล้วอีกแล้ว พี่พีอาร์ไม่อัดคลิปอยู่นะ นี่นะคะเรามาพับเส้นสีแดงกันว่าทับกันสนิทไหม เย้ทับกันสนิทจริงๆด้วยเพราะฉะนั้น เส้นที่ อยู่ระหว่างเส้นตรงนี้กับตรงนี้ก็คือเป็นแกนสมมาตรเหมือนกันเห็นไหมคะได้แล้วเพราะฉะนั้นที่เหลือก็ต้องได้เหมือนกันหมดแหละ เริ่มเลยปึ๊บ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 เส้นนี้คิดว่าได้ไหม ได้ เพราะฉะนั้น รูปหกเหลี่ยมจะมีแกนสมมาตรทั้งหมด สีน้ำเงิน3เส้นสีแดง3เส้นรวมเป็น6เส้นค่ะ โอเคเพราะฉะนั้นที่เหลืออีก ตรงนี้ เด็กๆลองทำเองนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันต่อมานะคะรูปที่เหมือนรูป จะมองเป็นรูปบวกก็ได้หรือรูปคูณก็ได้นะคะรูปนี้จะมีแกนสมมาตรกี่แกนนอดูออกไหม แกนสมมาตรทวนอีกครั้งหนึ่งแกนสมมาตรคือแกนที่ เกิดจากรอยพับใช่ไหมคะเนี่ย คือแกนตรงนี้ค่ะเส้นตรงนี้ เส้นที่เกิดจากการพับ ของรูปแล้วทับกันสนิท คำว่าทับกันสนิทก็คือมุมต่อมุมด้านต่อด้านทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ ดังนั้นเราจึงเรียกเส้นที่เกิดจากการพับเส้นนี้ว่า แกนสมมาตร เดี๋ยวครูเขียนก่อนอันนี้ได้ละ1แกน นักเรียนคิดว่ามีอีกไหม ที่พับในลักษณะเดียวกันต้องมีอีกอยู่แล้วแหละ <laughs> มีลูกสาวตอบด้วยงั้นพับตรงนี้ ได้มาอีกหนึ่งเส้น ไม่ใช่เส้นเดิมนะเนี่ย มันเป็นอีกหนึ่งเส้นเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้เราพับแนวนี้ต่อมาเส้นที่2เราพับแนวนี้ ก็นับเป็นเส้นที่2ในแบบฝึกหัดเด็กๆก็ลากเส้นให้คุณครูดูด้วยนะคะ ถามว่าจบแค่นี้ไหมบางคนว่าจบแค่นี้ละค่ะพับได้แค่นี้ใช่ไหมไม่นี่เมื่อกี้เราพับตามแนว ของมุม มุมนี้มามุมนี้ทีนี้เราลองพับตามแนวของด้านดูบ้างเมื่อกี้เราพับลักษณะเครื่องหมายคูณเนาะพอมาเราลักษณะแบบลองพลิกกระดาษนิดนึงก็จะเป็น เหมือนเครื่องหมายบวกพับ ได้ไหม ได้นี่ไง ได้จริงๆด้วย แกนซ้ำไหม เส้นซ้ำไหม ถ้าไม่ซ้ำแสดงว่าได้เพิ่มอีกหนึ่งเส้นเห็นไหมคะมองเห็นไหม มองเห็นเนาะเดี๋ยวคุณครูเพิ่มอีกหนึ่งเส้น ปากกาไปไหนเนาะ เจอละ การอัดคลิปก็มีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยนะคะไม่ใช่มืออาชีพ ก็ว่ากันไป <laughs> โอเคนี่เหมือนสอนที่โรงเรียนเลยแต่แค่ไม่มีเด็กตอบ เด็กๆดูครูไปก็ตอบครูด้วยแล้วกันนะคะได้อีกหนึ่งเส้นมีอีกไหม ถ้าแนวนี้ได้ แนวตั้งได้ แนวนอนก็ต้อง ได้เหมือนกันนี่ไงแล้วก็พับอีกซ้ำไหมคะเส้นมันซ้ำไหม ถ้าเส้นไม่ซ้ำเนี่ยเราก็ต้องนับเพิ่มนะคะ เป็นอีกหนึ่งเส้น มีอีกไหมเนาะมีอีกไหมคะ รูปนี้มีอีกไหม ถ้าจากมุมนี้มายังมุมนี้ล่ะได้ไหม ลองพับดู เฮ้ยไม่ได้อ่ะ มีอีกไหม จากมุมนี้ มามุมนี้จะได้ไหม ไม่มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นรูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด4แกนนั่นเอง เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วเนาะแต่เด็กๆไม่ต้องตัดนะคะ <laughs> เดี๋ยวกระดาษพัง เด็กๆใช้วิธีการลากเส้นแล้วตอบคำถามของคุณครูนะคะ เอาล่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเกินเวลาเดี๋ยวมันจะส่งไม่ได้ในไลน์ บ๊ายบาย